สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing ช่องที่คนรักรถมอเตอร์ไซค์ทุกคนต้องห้ามพลาด ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวเจาะลึกทุกรายละเอียดและอัปเดตราคาที่แท้จริงในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสปอร์ตไบค์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากค่ายปีกนก Honda นั่นก็คือ Honda CBR 500R รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบความเร้าใจในสไตล์สปอร์ตและยังคงเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน Honda CBR 500R นับว่าเป็นรถในตระกูล CBR ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวเพราะเครื่องยนต์ขนาด 500 cc เป็นขนาดที่กำลังพอดีสำหรับสายสปอร์ตที่อยากได้ความแรงแต่ก็ยังควบคุมง่าย ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกของ CBR 500R นั้นดุดันและล้ำสมัยมากขึ้นไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดให้ความสว่างคมชัดในทุกเส้นทาง พร้อมแฟริงที่ออกแบบใหม่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง และยังทำให้รูปลักษณ์โดยรวมของรถดูดุดันสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ขนาด 471 ซีซี แบบ 2 สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำมีกำลังสูงสุดประมาณ 47 แรงม้าที่ 8,600 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 43 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งถือว่าเป็นกำลังที่มากพอสำหรับการขี่ในทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองที่ต้องการการควบคุมง่าย และบนถนนโล่งที่อยากจะปลดปล่อยความเร็วเต็มสมรรถนะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down จากโชวะขนาด 41 มิลลิเมตรให้การซับแรงที่ดีและเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้ง ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Pro-Link ที่สามารถปรับค่า preload ได้ตามความต้องการเบรกหน้ามีดิสคู่พร้อมคาลิเปอร์แบบ radial mount ที่ให้พลังเบรกมั่นใจ และมาพร้อมระบบ ABS มาตรฐานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วสวมยางหน้าขนาดเศษ 120 ส่วน 70 และยางหลังขนาดเศษ 160 ส่วน 60 ให้การยึดเกาะถนนที่มั่นคงไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหรือขี่ทางตรง หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล LCD แสดงผลครบครันไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องระดับน้ำมันเชื้อเพลิงตำแหน่งเกียร์และไฟบอกสถานะต่างๆ ตัวถังมีความเพรียวบาง และตำแหน่งแฮนด์ถูกปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่สปอร์ตแต่ยังขี่ได้สบายแม้เดินทางไกล ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายคนเลือก Honda CBR 500R เพราะมันผสมผสานความเป็นสปอร์ตไบค์กับความสะดวกสบายได้ลงตัวที่สุด ด้านการออกแบบสีสัน CBR 500R มาพร้อมสีสันที่โดดเด่นทั้งแดง ดำและน้ำเงิน ซึ่งทั้งหมดออกแบบมาให้ดูหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเลือกสีไหนก็ดึงดูดสายตาแน่นอน ในส่วนของราคา Honda CBR 500R ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 24,900 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่อยากขยับมาขี่บิ๊กไบค์และผู้ที่มีประสบการณ์แล้วต้องการรถที่ใช้งานง่ายแต่ยังได้ความแรงเร้าใจ สรุปแล้ว Honda CBR 500R คือสปอร์ตไบค์ที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี สมรรถนะและราคาที่เอื้อมถึงเหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของสปอร์ตบิ๊กไบค์หรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับขี่ทุกวันก็ยังตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่มีดีทั้งความสวยงาม ความแรงและความคุ้มค่า Honda CBR 500R คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามฝากกดติดตามช่อง Bike Buzzing เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ และอัปเดตราคาล่าสุดจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ